สวัสดีพี่น้อง มา ปั่นเรียบร้อยแล้ว น้องชายออกมาปั่นให้แล้ว นี่ หว่านข้าวเจ้าครับผม ตาหน่อยหว่านข้าวเจ้าไปแล้ว ก็จะมาปั่น ก็รอแตกหน่อ เดี๋ยวก็เข้าก็สวยขจีล่ะพี่น้อง หว่านก่อนเที่ยงอะครับผม พอดีฝนตกมาห้ำนิดนึง
ข้าวบ่เกิดก็แม่นของพ่อใหญ่นั่นเด้อ
ข้าวบ่เกิดติ
เออ
มึงปั่น
เอากบตัวนี้มันฮ้องอยู่แบบๆ อยู่นี่ มันเป็นจั่งใด
อยู่แถวนี้แหละ
มันอยู่เลิกเติบเดียว
ตาหน่อยใส่ข้าวเจ้าครับผม ใส่แต่ข้าวเจ้าอย่างเดียวเลย ลุงใดก็หว่านหมดแล้ว เดี๋ยวสิปั่นมื้อนี้ล่ะ ส่วนน้องแบนแม่เพิ่นก็มาหว่านให้เรียบร้อยแล้ว ฮะ 3-4 มื้อก็แตกหน่อแล้วติ เขียวพุ้นแล้วติ ปั่นกบข้าวที่เฮาหว่านไว้พี่น้อง แล้วเลยเด้เนี่ย รีบเก็บงาน มื้อนี้เพิ่นสิปั่นเมิดท่งเลย ท่งของนาตาหน่อย นาลุงใด นาน้องแบน น้องชาย น้องชายขับรถไถครับ ญาติๆ กัน เดี๋ยวอีกจัก 2-3 มื้อ ตาหน่อยสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันแตกหน่องามบ่
ปั่นสองเที่ยวงามเลย ปั่นแล้วค่อยหว่าน นี่ซ้ำนี่
ปั่นก่อนติ
ปั่นแล้วหว่าน
เดี๋ยวแล่นรอบเลยนี่ เดี๋ยวนี้อันงามไปไหน
ข้ามนายโยนปุ๊บ น้ำ
ไปปั่นนาน้องแบนต่อ
ได้ไปรอบหนึ่งนี่ โอ้ย งามปานใด เห็นบ่ เลาะกันแน่บ่ หัวหน้าบ่หัน รอบสอง แล้วฮุบเลยหว่าน
ฮะ
บ่ ปั่นแล้วก็หว่านบ่ ถ้ามันข่อยมีรถไถข่อยสิจังซี่ล่ะ
ปั่นแล้วค่อยหว่านติ
เฮ้ย มาปั่นอีกบ่ บ่ปั่นบ่
บ่ปั่นแล้ว นี่ นาลุงใดก็หว่านเรียบร้อย เดี๋ยวก็สิปั่นมื้อนี้ล่ะ พู้นทางพู้นเขียวแล้วพี่น้อง เนาะ ทางพู้นเขียวแล้ว พู้นน่ะ เขียวแล้ว บ่แม่นหญ้าเด้ ข้าวเด้น่ะ อ่ะ ปั่นเรียบร้อยพี่น้อง อีก 2-3 มื้อค่อยมาเบิ่งกัน ว่าข้าวตาหน่อยสิงามบ่ หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยไปสอบหนึ่ง ปุ๋ยรองพื้น เพราะว่านาเฮาปรับใหม่ เฮาก็ต้องหว่านเสริมดิน บำรุงดิน แม่เฮ็ดหยัง
เอานี่
เนเน่กินข้าวกับหยังลูก
เนเน่กินข้าวกับทอดปลาทูจ้า
ทูจ้าเนี่ย
อารมณ์บ่ดี
จ้า
มื้อนี้วันพระ เขี้ยว
วันนี้วันพระ เขี้ยวงอแงไม่ห่างแม่เลย ป้านวลก็ไม่เอา ไปอยู่กับพี่ไม้ก่อนเร็ว
บ่เอาไผ
ไม่เอาใครเลยเหรอ ระวังน้ำมันกระเด็นใส่ลูกนะ ทอดปลาทูให้เนเน่พี่น้อง ทอดปลาทูตัวใหญ่ กิน เอ้ย ไม้กินข้าวกับน้องเลยเด้อ ให้ไม้กินด้วยนะลูกนะ
วันศีลมันเลยบ่เอาไผ
ให้ไม้กินด้วยนะลูก หุงข้าว ข้าวสุกหรือเปล่า
หุงข้าวทุจ้า
อ๋อ ทุจ้าเหรอ พ่อไม่เห็น
จ้าสวยๆ
จ้าสวยๆดิ
จ้าสวยๆค่ะ
จ้าสวยๆ
เอา อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
งอแง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จูบ ส่งจูบด้วย จุ๊บจุ๊บ เก่งจังเลย หัวก็หยองหยอง
กินข้าวแล้วค่อยอาบน้ำ
หัวหนูก็หยองหยอง บ่ไป บ่ไป
ไปเฮ็ดกับป้อนข้าวแต่เว็นๆพี่น้อง เพราะว่าที่นี่กินข้าวเจ้า โอ้โห อยู่บ้านก็กินข้าวเจ้าคือกัน
อยู่บ้านกินข้าวเจ้า
แต่ว่าครับ หุงเร็ว ป้อนข้าว
ป้อนตะเว็น
ป้อนตะเว็นจังนั่น หุงเรียบร้อยแล้ว
มา น้ำมันสิเย็นใส่ลูกวะ นั่น นั่น นั่น
อยู่นอกทุ่งก็ส่ำเฮือนหลังหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ามีทุกอย่าง เพราะว่าสิเครื่องปรุงเครื่องหยัง เตากงเตาแก๊ส ยามเป็นลมเป็นแล้งหรือยามฝนตก ขี้คร้านดังไฟก็ใช้เตาแก๊สครับผม ส่วนมากตาหน่อยสิมักดังเตาถ่านเตาฟืน มันยังหอมแหม
บ่ไปน้ำมัน
คนกายา
มาตาว่า
พี่ดาไปเอาซอสมาเนี่ยไปดูไป
เอาเลยได้ซอสไว้ได้
โอเค พี่น้องสุขุสุขคนกะเนาะ มาปั่นนาปั่นข้าวแล้วเรียบร้อย กะรอผลผลิตอย่างเดียว ขอบคุณ ขอบคุณที่ติดตามครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ
ไปกัน